การกำหนดขั้นการบาดเจ็บ Injury Classification ทอ.กำหนดขั้นบาดเจ็บของอากาศยานออกเป็น 4 ขั้น 1. เสียชีวิต ทันทีหรือในเวลาต่อมา 2. บาดเจ็บสาหัส รักษาเกิน 15 วัน หรือตามในแห่งประมวลกฎหมายอาญา 3. บาดเจ็บเล็กน้อย รักษาไม่เกิน 15 วัน ตามในแห่งกฎหมายอาญา 4. ปลอดภัย ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลย ในส่วนของระเบียบกองทัพบก นิรภัยการบินปี 49 ก็แบ่งออกเป็นกำหนดขั้นการบาดเจ็บออกเป็น 4 ขั้นเหมือนกันนะครับ คือ 1. ขั้นเสียหาย ทันทีในเวลาหรือในต่อมา 2. บาดเจ็บสาหัส ถ้ารักษาเกิน 20 วันนะครับ 3. บาดเจ็บเล็กน้อย การรักษาไม่เกิน 20 วัน 4. ปลอดภัย คือไม่รับบาดเจ็บใดๆเลย เช่นกันครับ